สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Nick Nick Channel อีกแล้วค่ะ มื้อนี้นะคะสิมาสอนภาษาอีสาน แต่ว่ามันอาจสิแบบว่าเป็นแปลกๆแหน่เด้อค่ะทุกคนต้องขออภัยไว้เลยเพราะว่า มาอยู่ อั่น มาเฮ็ดงานโดนเนาะค่ะ ก็แบบว่าเว้าแต่ภาษากลางกับหมู่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยทุกคน คำแรกนะคะคำว่า มิดจีหรี่ แปลว่า เงียบสนิทนั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวสิเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เอ๊ะ เป็นหยังห้องนี้คือมิดจีหรี่แท้วะ นั่นคือทำไมห้องนี้ถึงเงียบจังอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน คำต่อไปนะคะคือคำว่า ขี้ตั๋ว ขี้ตั๋ว ขี้ตั๋วแปลว่า โกหกนั่นเองนะคะทุกคน ยกตัวอย่างอย่างเช่นบ่มักเลย คนขี้ตั๋ว ไม่ชอบ คือไม่ชอบเลยคนโกหกอะไรประมาณนี้ค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่า ขาวโอกโลก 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 แปลว่า ขาววอกค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น เอ่อ ยังไงล่ะ อ่ะ เป็นหยังคือแต่งหน้าขาวโอกโลกแท้ ก็คือเหมือนแบบว่าทำไมถึงแต่งหน้าขาววอกจัง ขาวแบบขาวจนเกินเปื่อยขาวจนเกินไปค่ะ คำต่อไปนะคะ เดี๋ยวคิดก่อนเอาคำว่าอะไรดี คำต่อไปคำว่า อีเกิ่ง อีเกิ่ง แปลว่า พระจันทร์นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีเกิ่ง ก็คือ ดู ดูสิ ดูพระจันทร์ อะไรประมาณนี้ค่ะ คำต่อไปนะคะ คือคำว่า ส่ง ส่ง ส่งก็คือ กางเกงค่ะทุกคน ส่งคือกางเกงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เอ้า อีนี่คือใส่ส่งขาดดากวะ แปลว่า กางเกงขาดก้นหรือว่ากางเกงขาดตูดนั่นเองนะคะทุกคน อ่ะ พอยัง พอแล้วแหละ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยเดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวจะมาตอบให้ ถ้าอยากรู้คำไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ